<laughs> เขาบ่นอนแล้วพี่น้อง <laughs>
อืมให้เขานอนแล้ว
ปวดอยู่บ่หรือจั่งใด
มันก็บ่ได้ปวดธรรมดา
มันหม้องมันไข้น่ะอาการเป็นได้ซะ
มันก็บ่ได้ปวดได้หยัง
มันหาไข้ซื่อๆ
อืมกันเฮาไปกุมันยังคือมันสิอยู่
โอ้ เขาเอิ้นมันอักเสบ สิไปบ่มื้ออื่นน่ะ
ยังนั่งเบิ่ง
ฮะ
นั่งเบิ่ง
ตากแล้วในมะเขือน่ะ
อืม
แหน่
มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งสิตาก
โอ้ สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆบ่แม่นแลงนะใกล้สิทุ่มแล้วนี่นะ
อีตัวนะมาส่งยาให้มาหาซักเครื่อง
เราสินอนนำป้าบ่มื้อแลง
อืม
<laughs>
บ่มีโทรทัศน์ให้เรา
อาสิมาแต่เว็นแหละพ่อเพิ่นก็ขึ้นแต่สวนค่ำอุ่นให้กินหาแล้วช่องพ่อลูกพากันกินข้าวหากะยาแล้วก็มานี่พ่อเพิ่นก็เกลือมาเจ๊ตวนก็โทรมามึงลงไปหาอีดำแล้วยังบ่ทันแล้วเวียก
ไปกินข้าวกันเนี่ย
เราเห็นเป๊ปซี่
มา
<coughs> กินข้าวกับนึ่งมะขามว่าซั่นแม่เฒ่ากับลูกเขยพี่น้องสงสัยบ่ายข้าวพุ่นละปั้นแล้วขึ้นนอน
มาก็
กูก็กินทอดปลาแต่เช้าพู้นแหล้วทอดปลาขาวส่ำนี้มื้อนี้มื้อ
มาก็ขึ้นเฮือนนะบักน้อยๆนี่ก็ได้
จ้ำตำบักถั่วแต่เช้าพู้นแหล้ว
ไก่
ดีแล้วมันบ่หนาวมันบ่ร้อนพี่น้องมันบ่คายมันบ่บูด <laughs> กินข้าวสองเทื่อหนึ่งพี่น้องมื้อนี้เราบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ไก่น้อย หากะขึ้นบ่ทันได้รับดอกเนาะไก่
อืมท่านน่ะลาวหาก็ขึ้นเฮือนหลังไร
ไก่
เออไปส่องมันดูมันเฮ็ดหยังอืม
หามน้อย
นอนเลาะอยู่บ่อนนอนพู้นพี่น้องเอ้ย
ลักรถมันไปแล้วได้นี่
นอนน่ะสิหลับอยู่บ่ล่ะ
ห่วยลาโพดเลยเขามันบ่ได้เจ็บ
อืมนอนก็นอนไปข้างมันโยดนะ
นอนข้างใดก็ได้
โอ้มันจะบ่ไข้แรงแท้ซั้นน่ะกูเลยว่าเป็นตาสิเจ็บสิปวด
เออมันก็บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บว่าเด้บ่ได้เจ็บมื้ออื่นสิบ่ไปหาหมออีกแล้วสิบ่ไปอูดอีกนะไปอูดพี่น้อง
คันเฮาอันคันเฮาไปก้มแล้วคือมันจะอยู่นี่
ฮ้วย <coughs> อันนั้นแหละเขาเอิ้นมันอักเสบกินละยาอันแก้อักเสบน่ะ
กินแล้ว
สองเม็ดโลดก็แก้ปวดนะเอาลงมาจากเม็ดละแก้ปวดนะ
ยังอีกสองเม็ดบ่เอาลงมาหกเม็ดบ่
หมดแล้วก็เอาลงมาอีกเอามากินอีกค่ะ
อันแม่โทรมามาแม่ใหญ่สิเว้าบ่บ่เว้า
ไส
น้อยน้อยนะ
แม่เพิ่นโทรมาบ่
มาแม่ใหญ่สิเว้าบ่บ่เว้า
อืมเพิ่นบ่ให้แม่ใหญ่เว้า
อ่าเออบ่เว้า
อืม
บ่ว่าบ่ว่า
อัน พากัน เงินไปซอยดองนำน้องสละแล้วเขาตักให้แล้วเราก็อุ่นให้พอดีแท็กกินแลงนะ
ว่าเดี๋ยวละเอาเต็งนะปู่เอาฉัน ที่ไอ้ปู่เราฝากเงินมา
เออ ไผเป็นคนตักให้นะ
จ้า
<laughs> อ่า อุ่นให้สองพ่อลูกกินแลงพี่น้องเอ้ยถามเพิ่นตอนเราลงมามื้อเช้ากินบ่ลาบซี้นบ่เพิ่นว่า <laughs> ถ้าเพิ่นกินได้ก็สิแบ่งมาให้เพิ่นอยู่ เยาะนะ ก็เลยมันบ่หลายก็เขากินแลงซะสองพ่อลูกเขาอ้ายก็ไปเล่นบ้านมา ตามประสาวัยรุ่น หางานพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ สิลงกรุงเทพกับหมู่ จักจั่งใดแหละ เอฟ ซี ก็โทรมาอยู่ว่า มีอยู่งานเผาสวน อยากได้สองคน จักแนวใดเนาะเฮ้ย เฮาบ่รู้จักเขาเจ้าหั้นนะ หากเราว่าเราเป็นคนลาว
อืม
คนบ้านดอนยานง คนบ้านเสี่ยวของเฮานะ เพราะว่าเฮาเคยถูกมาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ จนเตรียมอิหยังสิลง มาแล้วว่ามื้อนั้นมื้อนี้ ค่างาน ค่าธุระมาบ่ได้เพราะว่า เว้ากันอื้อนอห่อหมก เฮาบ่อยากเชื่อใจไผอยู่แล้วนะ <coughs> ปากต่อปากนี่ มัน
นั่นแหละได้เห็นงานยังไง
มันซ่าคือหมู่น่ะซ่าบ่ดีดอก เห็นแต่หมู่เอ้ย
อ๋อได้งานแล้วแหละ
คือว่างานรปภ
เนี่ยเราเห็นได้
จักแหละเฮ็ดก็เฮ็ดกับหมู่ ห้องอันนี้ไปอยู่ร้านอาหารนี่บ่มีคนรู้จัก บ่มีหมู่ คือกันกับบักแท็กนั่นแหละบ่มีหมู่มันก็อยู่บ่ได้ ถ้าอาศัยแต่หมู่
อันนี้ไปอยู่กับใครก่อน
อยู่กับบักเล มันหลับแล้วลอย ฮะ
มัน
ตา <laughs> ตาเฮาก็ปั้นนี่ มัน
มันนอนหากระตื่นนี่
มันคือบ่ปากบ่ติงสินะ
มันนอนหากระตื่นของสาระลงมาส่ง อันเฮ้ยได้ยินแม่บอกเทศมาเบิ่งคลิปอีสาวสันประดำข้างไข่
เออ
ไปจองเบิ่งประดำนี่
มึงสิเปิดมุ้งนางก่อน มึงคือจิกคักแท้นี่นะ
ให้เขาก็ อัน เต้งก็ลงมานี่
อืม
บอกในนอนนอนมาจ้ะ
<laughs> ลูกหลานก็เบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เว้ากับอีแคทว่ะ ห่วย ห้องลงไปสวนมันมันบ่ไปว่ะ มีแต่พังเบิ่งพังเบิ่งไปครับหมอก็บ่ถอนว่ะ หมอก็บ่ถอนมันว่ะ
บ่ทอนแล้วมันบวมนั่นเองเขาจะบ่ทอนไหนได้
<coughs>
อัน
บ่ถอนก็แบบว่าเขามียาหั้นนะเฮ้ย
อีตัวน่ะแม่อีนิดนั่นน่ะเขาจะยังบ่ทอน
มึงใส่แล้วใส่ยาไอ้ตัวนั้นมาให้นะ
ใช่แล้ว
เอาสำลีแปะใส่บ่ เย็นอยู่บ่
มันก็บ่ได้ยินนะเนี่ยเนาะจืดเป็นจืด มันก็บ่ได้เจ็บดอกนะแค่นั่นนี่นะมันบ่ได้เจ็บแล้ว
อ่า บ่เฮ้ยมึงเอามะเขือดาดมันเมื่อวานนี่บ่จักมันจังบวมนะ มึงว่าเกี่ยวอยู่
จ้า <coughs> จักไหนจิ้มหน้ามะเขือป่อนใส่น้อยๆหนึ่ง
อืมแต่เก่าเจ็บแต่เก่ามันคือบ่ไข้ซะดอก สองสามเทื่อเจ็บแหละ ผัดเทื่อนี่ว่าบวม
บ่ได้มันบ่ได้เจ็บแห้งปานเทื่อนี้แต่ละเทื่อ
บ่
อืม
โอ้อุดหั้งบ่ตายเนาะเฮ้ยเนาะ
หาย
มันสลบซื่อๆแม่แขวนะคือสิโตใหญ่พี่น้องจักผู้ใดมียาดีก็บอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ดีเจ็บแขวเจ็บคางดีแขวแมง
อ่าน้องสาวหลาก็ สบายดีพี่น้องสาวหลาก็ลงมา
อืม
ย่างชวนกันเข้าผู้มาแต่งงานนะคะ
เพิ่นไปเอาลูกชายเพิ่นเอิ้นแซดบอกเตงสะเด็กอันเบิ่งฮ้านให้แหน่เด้อมาบังหำก่อนยันโจรมาเลาะแถวนี้ว่าซั่นมึงบ่เห็นบ่เฮ้ยลักรถกลางเว็น
อ้าวหลักรถ
กูได้เบิ่งเขาไลฟ์สดจนจบ
รถหลักรถอยู่แค่นี้
อยู่ที่สว่าง
อ้าว
ลักก็แม่นเฮ้ยคนขี้ยาก็แม่น
อืม
<laughs> อืมอยู่หน้าห้องไผ่ลักอยู่ที่สว่างไปหน้าห้องไผ่จักเขาจับหรือจั่งใดล่ะบ่ฮู้หากเบิ่งจนจบน่ะบ่ได้จับ
อืม
จั่งใดเขาสิจับนำหลังหลังกล้อง
อืม
จะว่าโอ้ยอยู่ยากพี่น้องอยู่ไสก็มีแต่ข่าวบ่ดีย้อนหยังนอนนอนแนวบ่ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอีกอย่างมันราคาถูก
อืม
<laughs> ขุดกบสองตัวก็ได้กินแล้วนะเฮ้ย
โอ้
<laughs> ปลาสองตัวก็ได้กินแล้วเนาะเฮ้ยเกี่ยว
โลละเก้าบาทบ่
อืมมื้อนี้นั่งเขานอนแต่เว้นพี่น้องเอ้ยบ้านทุ่มหนึ่งซ้ำพ่อเพิ่นก็ลง
เอาแล้วร้านร้านขึ้นแล้วก็กลางมุ้ง
พ่อเพิ่นก็ลงหดบักโมถาป้าเพิ่นว่ามื้ออื่นบ่ต้องให้ป้ามาก็ได้ยังไห้หนึ่งก็สิหดเองเพิ่นว่าเพิ่นหดได้มันจะได้ช่องไห้บ่ผู้เดียวเพิ่น
โอ้ยพอไก่นะไปหาบ่เห็นงัวเทิกบ่เห็นงัวเทิกแม่เฒ่าตวนไปติดเชิงแล้วน้อยๆแล้วงัวเทิกดำน่ะ
เอาว่าได้สิได้ขายอีกอืม
โอ้ โอ้ยไปติดเชิงแล้วงัวเทิกดำน้อยๆน่ะผูกอยู่ในงัวพ่อบ้านสวนพ่อว่าซั่น
ป้าอาบน้ำอยู่นี่มึงน่ะ
อ้า
บ่
ว่านอนบ่หลับได้
อืมคันว่าสิไปอูดแล้วก็ไปให้มันโยะให้มันลงหั้นเด้มึงบ่สิให้มันไข่อยู่นี่หลายมื้อบ่ <coughs> มันไข่มันบ่ได้ม่วนได้นักเอาโซดเอาโซดอยู่คันว่าอูดแล้วมันลง
โอ้ยมันก็อาปากจะอุดบ่ได้ดอก
อ้าวบ่ได้ติ
อืม
มันเข่งบ่
มันเข่ง
อ้าวว่าอูดนะเขาอูดนะได้สลุกแนดอูดนะ
โอ้ยลุงเนี่ยน่ะตำอันนั้นมะเขือทางกระเทียน
อูดแนวได้สบายนี่
จัก
อ้าว ว่าได้เอาไพ่มาล่นคาง
แจ็คแล้ว
<laughs> ฮิวพี่น้อง อ่าพี่นางล่ามแม่น้องฮิรันน่ะเด้ผู้ไปปั่นขาน้องที่แท็กนั่น สมน้องพี่นึงกันกับน้องแคทเดียวนี่นั่น แล้วเพิ่นมาปัวเพิ่นเคยอูดเดียวนี่นะ แล้วจะมาน้องแคทโทรมาให้เฮาพาไปหาลุงแนทอยู่บ้านนาการนี่พี่น้องบ้านป่านี่
ไปได้สิเห็นหรือบ่
จักสิเห็นลาวหรือบ่คนบ่ค่อยอยู่เฮือนอันนั้นก็ได้
บ่แม่นคนหลอกว่า
เออ
บ่แม่นคนเฮียน
ว่าแล้วอูดพี่น้องเอ้ยสิมาอูดข้างเอาอันน้ำมันพาย
ตั้งน้ำมะเขือใส่กันกับเทียน
สิมาอูดข้างเอาน้ำมันพายไปเฮ็ดเสน่ห์บ่
กับอันเทียนอันเพิ่งหั่นเด้
ว่าแล้วอูดอูดยังว่า โอ้ย ลุงแนทเอ้ย เสียงหัวพี่น้องได้ยินบ่แอกแอกอยู่เทิงเฮือนบ่
ไม่มีออกบ่ทันได้รับดอก
เออเสียงแอกแอกไก่เอ้ย
ต้องห้างกระตื่นบางคำ
ผู้ผู้ผู้เสียงหัว
แม่ใหญ่พานอนอยู่แหละ เหี่ยวใช่แม่ใหญ่แล้วแม่ใหญ่ก็ลุกลงไปอาบน้
มาลายปวดเหี่ยวมาลายบ่ออก
ำบ่มานอน มาแต่แต่บ้านแต่จากนอนแห้งแล้วแม่ใหญ่บ่ได้บ่ได้ใส่เพิดให้
เออ โอ้ยป่องเที่ยงกับพี่น้องห้องนางปูสาดปูอันนั้นมันล่มบ่เขา
อ้าวแม่มีอยู่ กู บัดหูมือมาเลย <coughs> น้ำดำหลายเหี่ยวน้ำหลายเหี่ยว
อืม ไปเด้อไปเด้อ ลงมาเด้อกูสิเมื่อละได้
ก็ก็เงี้ยแต่มันบอกเหี่ยวนะ
อืม
นอนมากกว่าหูมือแล้วนี่
เงียบพี่น้องเอ้ย อยู่เพื่อนอยู่ บ้านใหม่เจดำเงียบพี่น้องเอ้ยเงียบพัดลมเย็นหนาว บ่ได้คืออยู่เที่ยงเฮาได้มันบ่ได้ลมแห้งปานนี้ลมสาคนใต้เลยดำทางเหนือผู้เห็นอีซีแซ่ กับเห็นเขาเว้า จะว่ามันลมนะผูกคอตาย ผูกใส่ต้นกระทันเฮ้ย
อืม
แล้วก็มีรถประพาเฮียงขางอยู่
อืม
ป้ายรถไหนยังวะ อ่า หนึ่งหาหาเจ็ดสะบ่
อืมคือบ่ซื้อมัน
ลงท้ายนะหาเจ็ดบ่จื้อบ่จื้อเฮาบ่เข้าไปเบิ่งใหม่
คือบ่ซื้อมันเนอะ
อืมสิซื้อเบิ่งอยู่
ได้เสาโอ่งไม่ได้
ก็บ่เฒ่าแล้ว คนประมาณยี่สิบ สามสิบนี่แหละ
แล้วคือจั่ว
แล้วยังว่าจะแม่นมันโง่กูว่า
จั่วไปพะโล้ไปหา
ผูกคอตายน่ะบาปเวรคือหยังนี่
ว้ายบ่าหาสายยังบ่ได้
โอ้
บอกก็ม่วนเราอ่ะ
เออ
บ่าหาสายบ่ได้วิเด้อเราผูกคอตาย
อืม ไปเมื่อพี่น้องเอ้ย และมื้ออื่นจังขึ้นมาใหม่ มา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  ไผก็หุงแต่ในตารางได้พี่น้องเอ้ยอ่ะ มืดตื้อๆปะก็ ไปหนาวมื้อหาอาบน้ำก่อน มืดอะไรผู้แนมลงถงก็มืดมืด
อีแม่นะ
โอ้ย